สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูสแปมกลับมาอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆ กับเมนูสแปมผัดกิมจิแสนอร่อย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องมีนะคะ โคชูจัง ครึ่งช้อนโต๊ะ โชยุ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง สองช้อนชา สแปมหรือแฮมเกาหลี หนึ่งร้อยกรัม กิมจิผักกาดขาวรสดั้งเดิมตามิสเตอร์เค หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมและต้นหอม หนึ่งต้นค่ะ เมื่อวัตถุดิบครบแล้ว ขั้นตอนแรก ให้เพื่อนๆนำต้นหอมที่ล้างน้ำเปล่าแล้วนะคะ มาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ จากนั้นก็นำสแปมมาหั่นเป็นชิ้นเต๋า สแปมกระป๋องเกาหลีจะไม่มีฝาเหลืองมาให้แล้วนะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วให้ใส่สแปมลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนสแปมเริ่มสุก จากนั้นก็ใส่โคชูจังลงไปค่ะ ผัดจนโคชูจังละลายเลยนะคะ ก็ตามด้วยกิมจิลงไป กิมจิตามิสเตอร์เค แค่เทก็อร่อย หากเพื่อนๆอยากทำกิมจิด้วยตนเอง เราจะปักลิงก์วิธีทำกิมจิสูตรต่างๆ ให้เพื่อนๆด้านบนนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง โชยุ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ก็ใส่ต้นหอม ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เมนูสแปมผัดกิมจิ เมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังหาไอเดียจากสแปมเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ช่องของเรามีหลากหลายเมนูเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ